คุณบอกคุณยี่สิบปีบริบูรณ์
ครับ
คุณสามารถมีปืนของตัวเองได้แล้วในชีวิต
ครับผม
เริ่มต้นณตอนนี้ตัวกระบอกนี้ก็ หกหมื่น กว่า บางกระบอกก็ เจ็ดหมื่น กว่า บางกระบอกก็ แปดหมื่น กว่า
ถ้าเป็นผู้หญิงอยากมีปืนเป็นกระบอกแรกแล้วเอาไว้เน้นป้องกันตัว
อืม
ควรซื้ออะไรดี
กระบอกนี้คือเรียกว่าปืนลูกโม่นะครับ ขนาดจุดสามแปดสมิธทำงานได้ง่ายมาก ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ ในการยิงตรงเนี้ยผมจับปุ๊บ แล้วถ้าผมจะยิงผมก็สามารถเหนี่ยวไกได้เลย ปั้ง พอถัดมาเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ หลักการยิงผมก็คือเมื่อยิงไปเรื่อยๆทีละนัด ปั้ง สไลด์มันจะทำงานเอง
ผมเคยจะโอนปืนทีฮะ
ยังไง
ถือเข้ากสิกรกรีดกัน ธนาคารเลย
มึงก็แล้ว
โอ้ผมเอา
สวยงาม
ชาเครียดชาเครียด
โหเล่นกลางขมับคุณนี่กลางนี่เลยเนี่ย
งั้นรวมๆแล้วเราก็ชนะดิ
นี่จะเอาอย่างนี้เหรอ
อ้าวแล้วถ้าเลือกบีจะแล้วถ้าเลือก
ทั้งที่บ้านทั้งข้างนอกบอกให้ที่บ้านข้างนอกขอ
ถ้าเลือกบีจะแพ้หรือบีจะชนะเอาไงอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้หนูไม่ได้ลูก
โอ้ไอ้หนูมานี่ลูก
นี่พี่
สับปะรดเหรอ
ไม่ไม่ไม่สับปะรดเอาไม้เฉยเนี่ยให้ยิงแฟน
อ๋อยิงนี่ยิงนะ โอ้ อย่างนี้โดนแน่นอน
โหขาดเป็นเป็นชิ้นเลยอ่ะ
เนี่ย
ผู้
เย้
ก็แล้วฮะ
เต็มเต็มเลยไม่ค้านสายตาแล้ว
บีม
ครับ
อาติวันนี้ลือก็อายุยี่สิบปีแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเฮียนะก็จะให้ลือมีปืนกระบอกแรกในชีวิต
เฮียซื้อปืนให้ผม
ใช่เอากี่กระบอกดีบีม
สองแล้วกันครับเฮีย
เอาข้าวเหนียวน้อยๆเอากะทิเยอะไปเอามาสองกระบอก
นั่นมันข้าวหลาม
เฮียจริงอยู่กับเฮียไม่ให้เกียรติใส่หมวกด้วย
ช่วย เล่นกูแล้วมึง Born bad ยังไงเนี่ย
ต้องน่ากลัวหน่อยครับผม
นะครับ วันนี้พาผมทำอะไรบ้าง
ซื้อปืนเลยพี่
นี่ไง
อ่า
วันนี้ผมมีที่แนะนำเลยกับปืนโยธินครับผม
อ่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านวังบูรพาและนี่คือร้านปืนโยธิน ซึ่งวันนี้ครับผมเลยนัดชาชาภรรยาของผมมาเลือกซื้อปืนสำหรับผู้หญิงไว้เพื่อป้องกันตัว อาไทยปีนี้ยี่สิบปีบริบูรณ์อยากมีปืนกระบอกแรก
จริงๆผมชอบก๊อกครับ ใช่เพราะว่าเวลาเปิดในน้ำมันไหลแรงผมชอบ
อุ้ยคนละก๊อกอ่าเมื่อกี้ต้องบอกคุณชอบกล็อกไงใช่ป่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อยากได้กระบอกแรกคุณต้องมีหลักฐานอะไรบ้างคุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
นี่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างพี่โจ
ครับ คือในเมืองไทยเราไม่สามารถซื้อปืนได้ก่อนได้รับใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนนะครับ หลักการขอใบอนุญาตหนึ่งก็คือคุณต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง คุณต้องมีอาชีพการงานที่มั่นคงก็คือเป็นหลักแหล่งด้วย สาม คุณต้องถูกตรวจสอบทางประวัติอาชญากรรมว่าคุณเคยก่อคดีอะไรไหม การอนุญาตแต่ละกระบอกเป็นเฉพาะตน ก ก็คือตัวเองได้รับอนุญาตจะเอาปืนกระบอกนี้ให้ภรรยาใช้ใช้ได้เฉพาะเหตุจำเป็นอย่างเช่นโจรขึ้นบ้านแล้วในบ้านนั้นมีปืนของสามีอยู่แล้วโจรจะมาทำร้ายเราเราสามารถทำได้แต่อยู่ดีปืนเป็นชื่อของสามีแล้วเราจะเอาปืนไปยิงซ้อมที่สนามเราขับรถออกไป
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
เราก็จะโดนข้อหาครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ค่ะ
ผมเคยจะโอนปืนทีฮะ
ยังไง
ถือเข้ากสิกรกรี๊ดกันหมดธนาคารเลย
โอ้โห
โอ้ผมเอามาโอนเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกันโอ้ผมมาโอนปืน
เออแต่
เขาบอกไม่ได้ได้แค่ฝากเช็ค
นะครับ
อย่างนี้สมมุติว่าเป็นนักศึกษาบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้
ก็โดยปกติแล้วนายทะเบียนก็จะไม่อนุญาตเว้นแต่เขาเป็นนักกีฬาเขาก็จะมีหนังสือจากทางสมาคม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กีฬามายืนยันว่าบุคคลผู้นี้อายุยังไม่ถึงก็อาจจะผ่อนปลนครับ
เฉลี่ยปืนนะคะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะเริ่ม
ก็อย่างที่บอกเริ่มต้นนะตอนนี้ตัวกระบอกนี้ก็
เริ่มต้นค่ะ
หกหมื่น กว่าบางกระบอกก็เจ็ดหมื่นกว่าปืนใหม่ที่
มีแฟนเอา
ค่ะ
แต่ละร้านนำเข้าจะราคาประมาณนี้หมดถ้าซื้อปืนกระบอกแรกในการที่เป็นผู้หญิงกระบอกนี้คือเรียกว่าปืนสมิธลูกโม่ทำงานได้ง่ายมาก
ค่ะ ลูกโม่
ครับ
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้เนื่องจากอะไรเนื่องจากระบบการใช้งานมันง่ายมากการเปิดโม่ก็แค่ดันตัวนี้ไปด้านหน้าพร้อมกับดันโม่เปิดแล้วการบรรจุกระสุนก็สามารถบรรจุได้ทีละนัดพอเขาบรรจุเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถปิด
ยิงได้เลย
ปั้งประมาณนี้อันนี้ก็ก็คือมีข้อดีในการใช้งานแต่ว่าข้อเสียก็คือการบรรจุ
ครับผม
พอถัดมาเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติกระสุนผมสามารถบรรจุไว้ในแมกกาซีนเมื่อผมต้องการใช้งานผมสามารถเอากระสุนที่บรรจุอยู่แล้วใส่ในตัวปืนแล้วผมสามารถขึ้นลำเมื่อผมขึ้นลำแล้วยิงไปทีละนัดปั้ง
ครับ
สไลด์มันจะทำงานเอง
ครับ
จนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายมันก็จะค้าง
ครับผม
ความเร็วในการทำงานในการ repeat ปืนกึ่งอัตโนมัติจะดีกว่าต้องมองงี้อาวุธปืนเปรียบเสมือนถังดับเพลิง
ครับ
เมื่อไหร่ที่แบบมีไฟไหม้เล็กๆน้อยๆเราหยิบออกมามันคือสิ่งที่ปลอดภัยก็แบบเดียวกับอาวุธปืนอาวุธปืนเรามีไว้มันอุ่นใจครับ
อืมผมเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับพี่โอ้อาไทยอยาก
ครับ
ได้ครับพี่
ได้กระบอกไหน
ก๊อกสิบเก้าครับ
นะ
เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อก่อนเจ็ดหมื่นห้าตอนนี้เก็บได้สามพันแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บไปเรื่อยๆ
ได้ อีกนิดเดียว
ครับอีกนิดนึง
ผมสะผมสะสมไปเรื่อยเดี๋ยวผมมาแน่ครับ
อีกนิดเดียวงานเยอะอย่าง
อีกนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
นี้ขยันอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มี
ครับผม ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องเตรียมตัวชาชาเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยกับ Born BAD
ค่ะ
นะรับรองว่าวันนี้คุณนี้โสด
จริงไหมครับ
สวยวันนี้คุณโสดป่ะวันนี้คุณมาเดี่ยวไม่มีแฟนนี่
วันนี้ผมโสดผมโสดอยู่แล้ว
อ่ะ
วันนั้นพี่ยังโสดกับผมอยู่เลย
เฮ้ยกูเหรอ
อ้าว วันไหนวันไหน
เอาละย้อนว่ามือปืนไกลๆมือเมียกูไป เออ
ครับผม
หลังจากที่แนะนำปืนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา test ฝีมือกันนิดหนึ่งที่สนามยิงปืนและยิงเป้าบินโพธาราม โดยจะมีการเซอร์ไพรส์อาไทเพราะแขกรับเชิญของเรา คือน้องหมิวแฟนอาไทนั่นเอง
เฮ้ยแล้วแฟนมีป่ะตอนนี้
ไม่มีผมโสด
วันนี้ไม่มีแฟน
ใครบอกผมไม่แฟน
เฮ้ย นี่ฟังมาถึงก่อนหันมาในก็อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
หันมาในก็อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย มาใหม่นะ มาใหม่นะ
ทำอะไรอ่ะ
ยิงปืนไง
เออ
ยิงทำไมอ่ะ
เหนื่อย วิ่งเธอเธอเจ้าชู้เธอเจ้าชู้
งั้นงั้นลูกกระสุนเธอด้านเขาไม่ได้ยิงหรอกเก่งไง
เก่งกว่าเธออะ
ไม่ไม่นี่เคยยิง
แข่งกันป่ะ
ได้ดิ
ยิงในระยะสิบเมตรดีกว่าเอาเอาคนละห้านัดดีกว่า
ถ้าผมยิงเนี่ยไอ้ตรงนี้หายไปเลยเนี่ย
โอ้โหชั้นหนึ่ง
ผมยิงขอบขอบเนี่ย
โอ้โหแล้วคนเลย
แล้วจะตรงกลางตรงกลางหลุดไปเองผมอะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูเลย
ยิงเป้านิ่งระหว่างทีมพ่อบ้านกับทีมแม่บ้าน มาดูกันว่าใครจะชนะ
เฮ้ย โอ้โหได้อยู่อ่ะอยู่ในสีดำนะ
เป็นยังไงฮะ
ทำไงดีอะทำไงดีหนูทำไงดี
อันนี้เขารู้แล้ว เห็นไหมอันนี้เขารู้แล้ว เห็นไหมอาไทยรู้แล้วว่ามือเขานิ่ง สวย สี่ สวยงาม
ชาเครียดชาเครียดชาเครียด
ทำไมอ่ะถ้ากิ่งไว้ฉันกินแตงโมแน่เลยวันนี้
ถ้า ถ้านิ้วไม่เจ็บนะไม่เครียดหรอก
นี่ร้อยรูผมเลยอะ
อืมแต่ว่าปืนชาแม่งเบี้ยวขวาว่ะ โอเคพอดีครับผมโอเคพวกเราสองคนถือว่าไม่ได้ออกอะไรสีขาวเลย
โอ้โห โอ้โหแม่นดำมาก
ก็โอเคอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนั้นน่ะ
มาฮะ
ชาเครียดชาเครียดชาเครียดขอขอยิงขอยิงระบายหน่อย
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงเป้านู่น
ไหนฮะ
นู่น special track หน้าเรา
โอ้โห โอ้โห
special track หน้าเราสองคน
ทำไมตัวผมรีบขนาดนั้น
เออเฮ้ย
ยิงให้มันติดในวงดำนะเธอนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มูเตลูมูเตลู
ไอ้มู
คิ้วคิ้วคิ้ว
อะไรตาบอดแล้วมั้งเธอ
เข้าคิ้วเข้าคิ้ว
เธอตาเขาบอดแล้วเธอ โอ้โห
ผม
ถากหัวไปแล้วถากหัวไปแล้ว
โอ้โห
นะโอ้
ปากเลยรักยิ้มเติมให้คุณ
ย
ข้างเลยอ่ะมีรักจิ้มสองข้างแล้วคนนี้ โอ้โห
อู้คาง
เข้า
สะใจว่ะ
มีมือมีหมัด
โอ้ย
โอ้ย
อื้อหือ
โอ้โห
ฟันหน้ากูไปแล้ว
หายใจไม่ออกแล้วเข้าจมูก
เล่นกลางขมับกูนี่นี่กลางนี่เลยนี่
ไปไหนแล้ววะ
ใจคอ โอ้ยเข้าแว่นไปแล้ว
โอ้โหตาบอดอีกแล้ว
ตาโดนไหม
หาย โดนแว่นครบ
ตายข้างโอ้สองข้างแล้วนี่
เอาอะไรกัน
สองข้างครบปะ
มองไม่เห็นแล้วนี่
ครบแพ้ให้ก็ได้แพ้ให้ก็ได้แพ้ให้ก็ได้แต่ว่า
เห็นปะอ่ะ งั้นรวมๆแล้วเราก็ชนะดิ
นี่จะเอาอย่างนี้เหรอ
อ้าวแล้วถ้าเลือกบีจะแล้วถ้าเลือก
ทั้งที่บ้านและข้างนอกบอกให้ที่บ้านข้างนอกขอ
ถ้าเลือกบีจะแพ้หรือบีจะชนะเอาไงอ่ะ
อะไรนะ
ดูเหมือนงานนี้พี่บีมกับพี่ชาชาคงไม่จบกันง่ายๆแน่นะครับเดี๋ยวเกมถัดไปเราไปดูกันดีกว่าระหว่างผมกับพี่บีมเนี่ยใครจะยิงเป้าบินได้แม่นกว่ากัน
อันนี้คือการยิงแบบเป้าบินนะ
ครับพี่
ต้องบอกว่า BornBad ของเราเนี่ยนะฮะพามาเนี่ยเร็วและแรงวันนี้ไม่มีความเร็วแต่เอาความแรงมาให้
ครับ ใช่ครับผมเดี๋ยวเราแข่งกันเลยสองคน
วันนี้ โอ้ยถึง
ใครจะชนะ
นี่นี่มาถึงจะแข่งกับพี่แล้วเหรอ
ได้
ผู้
โอเค
เอเข้าใจแล้ว
โอ้โหมีแวว
โอ้ เอเข้าใจแล้วโอ้ยโทษครับกระเด็น
ผมว่าผมคืนกระสุนเลยดีกว่าคงไม่ต้องยิงกันแล้ว
ผู้ ผู้
เอ๊ะกระต่ายตัวนี้มันผิวกระต่ายตัวนี้มันผิว
Alright pull ยอดเนาะ ยอดเนาะ
โอเค
ไม่มีพลาดเลยอ่ะ
อ้าว
เย้เป็นไง
ดูเก่งๆกันเยอะแล้วผมจะเป็นตัวแทนของคนที่ยิงไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมต้องทำยังไงนะฮะ
ลำกล้องล่าง
ดูนี่
อันนี้นะ
โอเคนะ
แล้วก็ยังไงครับ
แล้วก็ปิดปืน
อย่างนั้นแหละเออเยี่ยมมาก
ผู้
อันนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยมันยิงแล้ว
ยิงตามความรู้สึก
<laughs> ไม่ได้มองเป้าเหรอ
ใช่ช่วงนี้นอนน้อยตาก็สู้แสงไม่ได้
<laughs> อ๋อไม่เห็นเลยเมื่อกี้
นี่ผมบอกเลยนะถ้าผมถอดแว่นในตาผมอยู่เงี้ย แต่ไม่เป็นไรเราใช้ใจนำ
ช่วยกันใหญ่
รอบนี้
ดูอันที่สอง
จริงจังแล้ว ผู้
ตามเป้ามาครับตามเป้ามา mark ไป mark ไปยิงป้อง
เฮ้ยอะไรนิดเดียว เฮ้ยอะไรนิดเดียว
ลงมาแตกที่พื้นนะ ถือว่าได้ครึ่งคะแนน
ครึ่งคะแนน
โอเคหักปืนครับเออ
เยี่ยม
เออเออ
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะคือเมื่อกี้เนี่ยปืนคุณไม่ได้มากับเป้า
ครับ
คุณมาล้ำหน้ามามากเลยมาพร้อมเป้านิ่งๆเหมือนกับว่าเราจะเอาปืนไปแตะกับเป้าเลยพอมันแทบจะหยุดยิงโป้งนะอ่ะลองใหม่ครับ
ใช่ ได้ครับ อันนี้นะเป็นตัวอย่างเลยว่าถ้ายิงพลาดจะเป็นแบบนี้อย่าไปทำกันนะ
นี่ยิงเป้าบินครั้งแรกป่ะ อันนี้ให้ดูว่าพลาดเฉยๆ
อันนี้ผมเพราะเมื่อกี้ไม่มีใครพลาดเลยไง
แกล้ง
ทู่
ยิงตรงเป้าปั๊บ ยิงตรงเป้าปั๊บ
เอาเข้าแล้วไง
นั่นแหละ
เป็นยังไงฮะ ทู่
ยิงตรงเป้า
เอาเข้าแล้วไง เมื่อกี้เนี่ยผมแพ้แต่ไม่เป็นไรผมไม่ยอมผมไม่ยอม
ยังไง
อันเป้านั้นมันเล็กไปผมไม่ถนัด
เป้านี้คุณบอกเล็กสีแสดเนี่ยคุณว่ามันไม่แฟร์
เล็กไป ผมมีเป้าเฉพาะของผมมา
โอ้โหเป็นยังไง
เดี๋ยวผมเอาไม้ดูไอ้ดูไม่ได้ลูก
โอ้ยหนูมานี่ลูก
นี่พี่
สับปะรดเหรอ
ไม่ไม่ไม่สับปะรดเอาไม้เฉยเนี่ยให้ยิงแฟร์
อ๋อยิงยิงนะ เออเออครับ
เนี่ยฮะ ยิงสับปะรดให้โดน
เราผลัดกันนะ
ตัดสินเลย
โอเค
เดี๋ยวผมโยนให้พี่ยิง
และตาคุณยิง
พี่โยน
พี่โยน สาม สอง โอ้ ไอ้บ้าไม่เห็น
อยู่นี่
ลายมากไอ้นี่ โอ้ โอ้ ไม่โดน
โดนโดนโดน
มันบัง
ไปดูฮะจะมีลูกปลายฝังอยู่ถ้าโดน
เอาไปดู โอ้ยโดนโดนจริงด้วย อ๋อฉลับออกนี่ไง
โดน
อย่างนี้โดนแน่นอน วันนี้สวยเลยไทยขอบคุณมาก ดูสิ
โอ้ขาดเป็นเป็นชิ้นเลยอ่ะ
เออเห็นไหมลูกปลายมันก็ออกไปเลยไงทะลุไปเลย
ทู่
เฮ้ย
โอ้ย
เอาใหม่ ยัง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 
มีลูกด้วย
อ่ะเบาๆเบาๆไปหน้า
เล็งตั้งนานไม่มีลูก
ไปหน้า
ไม่มีลูก
ทู่
เห็นไหม
โอ้โหเด็ดกระจายเลย
กระจายลงพื้นยุ่ยเลยอ่ะ ยุ่ยมาแตกนี่ดูดูดูของดูของดิ
ยังไงฮะ
โอ้โห
ผมยิงเนี่ยผมไม่โค้ดผมดูก่อนผลงานผมเป็นไงฮะผมยิงฝังไปทั้งปลอกกระสุนเลย
ทำ ลูกอีก ท่ายากนะ
ชัวร์
ต้องอร่อยมากแน่เลยคุณไทยลองชิมสิครับ
อันแรกบินฉลับเหรอ
ทู่
เย้ เย้ เต็มเต็มเลยไม่ค้านสายตาแล้วเต็มเต็มคุยได้แล้วเนี่ยคุยดังๆเลย
ทำไมแม่นจริงทำผมไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยกระจุยเลยไทย นี่เห็นป่ะ กระจุยเนื้อเนื้อทะลักเลยอันนี้ผลงานของคุณนะ
โอ้ นี่ผมเห็นลูกปลายด้วย
นี่เออใช่ใช่
ใช่ไหม นี่มีลูกปลายฝังด้วย
นี่นี่นี่เยี่ยมมากครับ ครับ เป็นไงบ้างน้องชาย
สนุกมากครับพี่วันนี้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
อืมพาไทยมาป้ายยาอย่างนี้ตลอดเราจะพาทุกคนไปทำคอนเซ็ปต์แบบนี้ BORN BAD ดิบเถื่อนแพงแรงและเร็ว
ครับพี่
ในรูปแบบ BORN BAD ของเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางบางพูนแคมปัสนั่นเองครับ
สปอนเซอร์นะฮะตอนนี้ฮะอย่าลืมนะฮะ
<laughs> ขายของหน่อยเออ
ครีมกันแดดนะฮะสเปรย์ดับกลิ่นกาย
<laughs> กินกัน
แป้งเย็นที่ล้างอวัยวะเพศ
มึงเอาด้วย
เอาด้วยเพราะ
เพื่อความสะอาดและ hygiene
ถูกต้องฮะเข้าได้หมดนะของเราอ่ะครับผม
เออเนาะต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับกับสมาคมยิงปืนและยิงเป้าบินโพธารามครับมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวนะ
ชั่วโมงเดียวครับพี่
เออแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็มีการฝึกปรือหลายอย่างเพราะว่ามีทั้งโค้ชนะฮะแล้วก็นักกีฬา
ครับ
professional ที่นี่
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ
แล้วก็ความปลอดภัยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมกับช่องบางพูนแคมปัสนะครับผมแล้วก็
ใช่ อืม ต้องฝากติดตามนะต้องบอกว่าเราสองคนนะกับอาไทยเดี๋ยวจะพาไปป่วนทุกๆที่นะฮะเร็วและแรงกับ
ครับผม
BornBad ครับ